<laughs> โอ้ยตายแล้ว เนาะพี่น้องเขาไปเบิ่งไลฟ์สดเพิ่นเด้อว่าเออเพิ่นไลฟ์สดเนาะ
กล้องก็อยากมัวๆแหน่เนาะ
เรา
นอนก็บ่ได้ เย้เนาะ
อืมโอ้สบายดีจ้า สบายดีจ้ายิ้มน่าฮักแท้แม่นบ่วะเว้าคือบ่จ๊ะ
ไลฟ์สดรอบดึก มีคนเบิ่งอยู่บ่คนเบิ่ง
เดี๋ยวอันนั้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวจะนอนน้องตายสิว้ายอีแดว <laughs> ไล่อีน้องมาแล้วโอ้ขอบใจ <laughs> เอาอิสาโอ้ยขอบใจขอบคุณหลายๆเด้อโอ้ยเดี๋ยวมันนี่เปื่อนใส่เบิดแคบดีจ้ะโอ้ขอบใจสำหรับซุปเปอร์แตงเด้อพี่น้อง
เออแต่งรอบดึก
คนเบิ่งจะเท่าไหร่เออคนเบิ่งข่อยสองร้อยอะไร
คนเบิ่งศูนย์ท่านเนาะ บ่เป็นหยังเนาะ เวิร์กก็สิไลฟ์ต่อไปเนาะพี่น้อง เผื่อมีคนเข้ามาเนาะ
<laughs> อู้ขอบใจขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อจักอ้ายจักเอื้อยเนาะโอ้อ้ายอันนี้เดี๋ยวผู้ต้องหายหันบ่หันเสียใจอยู่กับแฟนอ๋อบ่แม่นแฟนเด้อนี่ก็เป็นพี่ชายเนาะพี่ชายที่เพิ่นถือเมียถิ้มนั่นแหละพี่น้องแล้วเพิ่นมาพักอยู่ห้องน้องสาวก็คือน้องต่ายเป็นน้องสาวเพิ่นเด้อบ่มีแฟนเด้อโสดจ้าโอ้ตายไม่กลับบ้านสวัสดีครับน้องต่ายคนสวยสวัสดีจ้าอยากเป็นนักมวยต้องลดน้ำหนักอีกเยอะเพราะถ้าน้ำหนักปัจจุบันเจอตัวใหญ่กว่าเราแน่ๆอ๋องามหนักกันนะนอนดึกแท้โอ้หิวข้าวเด้องามน่ารักนะพี่ชายมีทะเบียนสมรสไหมมีจ้าบ่ทันแต่งงานแต่ว่าผู้ผู้ใหญ่เพิ่นหมั้นกันไว้ก็คือเพิ่นอันนั้นเนาะ Hello Hello อืมบ่อิ่มซื้อมาสองอันก็ดีซื้อมาสองอันแหละแต่ว่าไอ้เอิร์กเพิ่นตื่นเนาะเพิ่นรู้เมื่อก็เลยสิบ่ให้อ้ายกินก็สงสารเนาะ
ส่งลิงก์อ๋อสบายดีเด้อหนึ่งท่านเนาะสบายดีเนาะเดี๋ยวมีคนหนึ่งเนาะพี่น้องสบายดีหนึ่งท่านเนาะเข้ามารับชม
โอ้หนึ่ง <laughs> ห้องข่อยสองร้อยปลายร้อยปลายแล้วของเจ้าทั้งหนึ่งท่านอยู่ไว้เออ
ผู้หนึ่งก็ดีใจเนาะ เข้ามาเบิ่งถึงว่าสิบ่มีหลายคนคือคนอื่นก็ดีใจเนาะพี่น้อง
ภาษาอังกฤษนี่สิว่าจั่งใดน้อ Hello อ่า
เอาไปซ้ำ
สิว่าจั่งใดน้อ I am มืดตึ๊บเนาะ I no speak English เด้อ
เข้ามาทักทายพูดคุยกันได้ครับ
หน้าน่ารักนะงามขอบคุณจ้ามวยต้องฝึกแต่เด็กตอนนี้ไม่ทันแล้วแหละแม่นบ่วะ
สบายดีเด้อเนาะ
ทันนะ เพราะว่าตอนน้องตายอยู่บ้านก็คือแบบตีตีกับหมู่อยู่บ้านเนาะ
ทักทายภาพปกจ้า ก็คือมื้อนี้ครับพี่น้องเนาะ บ่าวเอิกได้ไป
มันไหมเว้าเอิกอยู่ไสครับอยู่กรุงเทพจ้ากรุงเทพมหานครเด้อจ้าคนเบิ่งจะเท่าไรไดเอิก
ออกไปคืนหนึ่งครับคนหนึ่ง
คนหนึ่ง
แม่นคน
คนหนึ่งเบิ่งบ่เอิกออกไปคือแล้วเนี่ยเพิ่นได้สองได้สองไหน
ช่องบ่าวเอิกลาวใต้ แบบเขาส่งลิงก์ให้กันเข้านำกันนะ เขาไล่จั่งใดบ่
เฮ็ดบ่เป็น
เบิ่งเด้อเดี๋ยวสิ
มีทะเบียนสมรสกฎหมายลาวทำอะไรได้บ้างไล่คือกันถ้าอยากเฮ็ดแต่ว่าเราเป็นคนแบบมักง่ายๆบ่อยากยุ่งบ่อยากเกี่ยวบ่อยากอิหยังหั้นนะก็คือถ้าอยากเฮ็ดก็สามารถเฮ็ดได้แต่ว่า